พ่อพาลูกสาวไปเล่นเครื่องคีบตุ๊กตา กลับมาบ้านเจอไข่แมลงซ่อนอยู่ในตุ๊กตาหลายสิบฟอง อดีตพนักงานมาอธิบายเกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้ที่ชื่นชอบการเล่นเครื่องคีบตุ๊กตาต้องระวังให้ดี เมื่อเร็วนี้เร็วนี้ พ่อและลูกสาวชาวจีน พบไข่แมลงซ่อนอยู่ในตุ๊กตาหมีผ้าขนที่คีบออกมาจากเครื่อง พวกเขาต้องใช้แหนบในการคัดแยกไข่เหล่านั้นอย่างใจเย็นและรู้สึกรังเกียจ เว็บไซต์ HK01 รายงานว่า คุณพ่อรายหนึ่งพาลูกสาวไปเล่นเครื่องคีบตุ๊กตา และจับได้ตุ๊กตาหมีขนาดพอดีมือสีน้ำตาลขึ้นมาได้ แต่เมื่อพวกเขานำตุ๊กตากลับบ้าน พบว่ามีบางอย่างผิดปกติ มีจุดสีดำอยู่บนตัวตุ๊กตา ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นไข่แมลงที่ซ่อนอยู่ในขนของตุ๊กตา ซึ่งฝ่ายลูกสาวได้ใช้แหนบตรวจสอบและคัดแยกไข่แมลงออกจากขนของตุ๊กตาจนได้ทั้งหมดหลายสิบฟอง โดยคุณพ่อรายนี้บอกว่าตุ๊กตาตัวนี้น่าขยะแขยงเกินไปจึงทิ้งไป และเตือนบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองว่า ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาที่ได้จากเครื่องจับหรือซื้อมาก็ตาม ควรทำความสะอาดก่อนให้ลูกเล่น หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิ แล้วถ้าฉันกอดตุ๊กตาไปนอนด้วย นั่นหมายความว่าฉันกำลังช่วยให้มันฟักไข่เหรอ จริงๆ ฉันรู้มานานแล้ว ฉันเลยตั้งใจทำพลาดเวลาเล่นตู้คีบตุ๊กตา อ้อ เข้าใจแล้วว่าทำไมมีแมลงขึ้นบนเตียง พระเจ้า ฉันคิดว่ามันเป็นงาดำสาวๆ ที่รักการคีบตุ๊กตาใจสลายเลย และตุ๊กตาหมีต้องไปหาหมอเพื่อฉีดวัคซีนกำจัดแมลง ด้านอดีตพนักงานของร้านตู้คีบตุ๊กตา อธิบายว่าตัวตุ๊กตาเองไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่การที่ตุ๊กตาถูกเก็บไว้ในเครื่องนานเกินไป โดยมีอุณหภูมิสูงและแสงสว่างจัด รวมถึงบางตัวมีกลิ่นที่ดึงดูดแมลงเล็กๆ จึงแนะนำให้ตรวจสอบหรือทำความสะอาดตุ๊กตาก่อน